Success More Inspiration for Your Being แรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณ
เราต้องการสร้างธุรกิจนี้เพื่อเป็นโอกาสให้ผู้คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ธุรกิจนี้เริ่มก่อตั้งในเดือนพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเราสามารถดำเนินธุรกิจได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราสามารถที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับผู้คน Success More ของเรายังได้ขยายธุรกิจของเราไปในหลากหลายประเทศด้วยกัน เริ่มต้นจากประเทศไทย แล้วก็ขยายธุรกิจไปที่ประเทศเมียนมา ประเทศกัมพูชา ประเทศสปป.ลาว ประเทศเวียดนาม ประเทศมาเลเซีย และประเทศสิงคโปร์
ที่บริษัท Success More เนี่ยเราแข็งแกร่งในเรื่องของการพัฒนาคน เพราะเราเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้คน ดังนั้นจึงมีสถาบัน Success More Leadership Academy ที่เรามุ่งเน้นในการวางระบบและพัฒนาในเรื่องของโปรแกรม Mindset ทำให้เราสามารถมองเห็นภาพในอนาคตที่เราจะเป็น นี่เป็นกระบวนการที่เราเชี่ยวชาญแล้วก็ใส่โปรแกรมพัฒนา Mindset เพื่อให้คนเนี่ยเปลี่ยนชีวิตจากโลกภายในสู่โลกภายนอก พอพูดถึง Success More Community เนี่ยคำว่า Community ถ้าเราแปลง่ายๆก็คือชุมชน มันหมายถึงว่าที่รวมของคนที่ชอบสิ่งเดียวกันแล้วมารวมตัวกันอยู่ด้วยกัน เพราะสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมในการรวมคนเพื่อทำให้เขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นได้
Success More มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด หก กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกชื่อแบรนด์ว่า Nutrinal เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเสริมสุขภาพ กลุ่มที่สอง Body Shear เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ส่วนตัว กลุ่มที่สาม ชื่อว่า Neatly Home เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน กลุ่มที่สี่ S Mone เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวพรรณ กลุ่มที่ห้า Growing More เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร กลุ่มที่หก Smart Creation เรามีผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Alchemax เป็นเครื่องทำน้ำแร่ การสร้างธุรกิจให้มีความมั่นคงแข็งแรงระยะยาว เราต้องช่วยกัน Success More ของเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีมาตรฐาน แล้วก็เราพัฒนาสินค้าของเราออกมาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันนี้ Success More ของเรามีโรงงานผลิตที่มีมาตรฐานระดับสูง เราได้ลงทุนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท เราผ่านมาตรฐาน จี เอช พี หรือ Good Hygiene Practice ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานสูงสุดในปัจจุบันนี้ เราเป็นบริษัทเครือข่ายแห่งแรกที่เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เรื่องความโปร่งใสเป็นสาระสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจนี้มั่นคง
ในทุกๆเส้นทางประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ Successmore ใส่ใจอย่างเข้มข้นแล้วก็มอนิเตอร์อยู่ตลอดเวลานั้นนี่คือกระบวนการในการก้าวเดินเพื่อนำพา Successmore ไปสู่การพิชิตเป้าหมายในแต่ละปีแต่ละปีที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เว้นในเรื่องปีนี้และปีต่อๆไปด้วย Successmore เนี่ย พร้อมที่จะสนับสนุนในการเติมเต็ม ในการพัฒนาสินค้าเพื่อให้เราเป็นสื่อกลาง ในการไปแลกเปลี่ยนกับผู้บริโภค
ส่งต่อโอกาสถึงมือคุณ
ตอนนี้นะครับอยากจะบอกว่าวันนี้โอกาสเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ Success More ของเราเองนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีในยุคที่ทุกคนต้องมีต้องการมีรายได้เพิ่ม ถ้ามีโอกาสเข้ามาในชีวิตคุณรีบคว้าไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะยังไงเนี่ย โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าความสำเร็จเนี่ย มันสวยงามและก็มีความหมายมากๆ แต่จะมีความหมายมากกว่าเดิม ถ้าความสำเร็จนั้นเนี่ยเราสำเร็จกันยกทีม
ความสำเร็จของเล็กนะคะมันก็เกิดจากการที่ส่งต่อโอกาสนี้ให้กับคนอื่นนะมาสำเร็จด้วยกัน แล้ววันนี้ Success More จะยิ่งใหญ่ได้จากคนที่ประสบความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นที่ Success More ค่ะ
ใครที่วันนี้ต้องการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น คุณสามารถที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ Success More คุณสามารถที่จะมีความมั่นคงจากธุรกิจนี้ด้วยการแบ่งปัน
ถ้าใครที่มองหาโอกาสอยู่ ผมอยากเชิญชวนให้กล้าๆตัดสินใจ ลองดูสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ เชิญชวนทุกท่านครับ
นี่คือพันธกิจร่วมกันของ Success More ผมเชื่อว่า Together we Success More
Together we success more.
Together we success more.
Together we success more.
เพื่อความสำเร็จที่มากกว่า
Together we success more.